ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star กี้กี้กับคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์555 กลับมาบ้านเก่านานๆทีมาครั้งหนึ่ง หัวหน้ากิลตามตัวฮะ วันนี้มีกิจกรรมกิลวอร์ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ดูสิว่าเราจะไหวหรือเปล่า นี่ครับโฉมหน้าของ 8 ทีมสุดท้ายในย่าน 555 กิลไนท์แมร์คือกิลเราใช่ไหม เดี๋ยวเชียร์ตัวเองสุดใจไปเลยน้องใครดูอยู่นะกดเชียร์พี่ด้วยนะ ใส่ไปเลยเขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวนะฮะไม่สนทีมอื่นแล้วนะครับ มาดูศัตรูเราก่อนศัตรูเราโอ้โหพลังรบเท่าไหร่เนี่ย พลังรบ 1,497 ล้าน ไม่ธรรมดาของเราเท่าไหร่วะ ของเรา 2,000 ล้าน อ้าว แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ8ทีม คิดว่าจะเคี้ยวหมูซะแล้วครับ Enterprise อย่างนั้นสินะ เจอกันในรอบนี้แน่น้องชายอัปเดตอันดับพลังกันก่อนครับตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่ 25 ของเซิร์ฟเวอร์พลังรบอยู่ที่ 58 ล้านด้วยกัน บอกเลยนะว่าเป็นสายฟรี และก็เริ่มไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ อาจารย์น็อตเนี่ยอยู่ที่ 1 นะครับ พลังรบอยู่ 121 ล้าน ไม่รู้ว่าหยุดเติมเซิร์ฟเวอร์ 55 ไปหรือยังนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแกไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 600 แล้วก็เป็นตัว top อยู่นะครับ พี่ก็ไล่อันดับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ 25 แล้ว เป้าหมายคือดาวดวงนั้น ต้องการเป็น top 1 เป็นสายฟรีเติมศูนย์นะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวเรื่องตัวละครที่เราใช้อยู่ตอนนี้ตัว UR เกือบเต็มทีมแล้วครับ มีแค่โซนิกตัวเดียวที่เป็น SSR ก็ล่าสุดคือเจ้าเกรวินใจเกเร ตั้งแต่เราสุ่มไปก็ไม่ได้มาทำคลิปอีกเลย <laughs> วันนี้ถึงเวลาเอาเกรวินออกสู่สนามรบ ถึงแม้จะปั้นไม่สุดแต่ก็สามารถบูได้นะ ตอนนี้อยู่ที่ 4 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง ความเร็วอยู่ที่ 1,114 เลือดอยู่4 ล้าน 2 โจมตี 800,000 ครับ ซึ่งเกรวินเนี่ยเราเอามา boost ความไวนะครับ ให้กับกระบองเหล็กแล้วก็ซุยริวไม่เอาดิเอางี้ มันจะได้ออกก่อน และตัวแบกที่สุดในทีมซึ่งเป็นตัว damage ก็คือกระบองเหล็กคิดสั้นโยอาพลังลบ13 ล้าน ไปดูเลือดกันก่อนเลือด 9 ล้านทำไมเลือดน้อยจังวะ ของเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ย คือของกระบองเหล็กตอนนี้เรายังไม่ได้เสื้อผ้าครบเซตนะครับ เสื้อผ้ายังเป็นต่างเซตกันอยู่เดี๋ยวเก็บของแดงไปเรื่อยๆเพื่อประกอบ เราพร้อมจะสู้กันแล้วหรือเปล่า Your Faker โอ้โหกล้ามแกล่ำดีเหมือนกันนะ ครูชาวต่างชาติมิเทดุมิเทดุ แล้วก็มีบีมบีมยังเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้เหรอเนี่ย บีมสู้ๆนะครับ วันนี้เราจะบู๊กัน แล้วก็มีนายภูริทัศน์ยังเล่นอยู่อีกเหรอ ที่จำภูริทัศน์ได้นะในเซิร์ฟเวอร์ 555 ถือว่าอดทนเล่นได้ยาวนานพอสมควรถ้าใครอยากไปเล่นกับพี่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน 603 ไปตั้งกิลกันเล่น guild war แบบนี้กันด้วย 603 เจอกันนะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เปิดแล้วนะครับ หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มแชท เข้าแชทมา 603 เนี่ย มาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่กันก่อน จะได้เริ่มเล่นอย่างสนุกแล้วก็มีเป้าหมายด้วยกัน เข้ากลุ่มแชท Facebook กันได้ ทัก Facebook ของแอดมินเราอะคารุมะ ชื่ออะไรว่าพีรพัฒน์เมฆศักดิ์เดี๋ยวดูในคอมเมนต์แล้วกันเขาคงเมนต์นะ คอนุมะเมนต์ให้หน่อยเดี๋ยวพี่ปักหมุดอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีตั๋วดำอยู่16ใบสภาพรอบนี้ไม่ได้ซื้อเลยตั๋วดำมาแล้วนะทุกเซิร์ฟเวอร์ตั๋วดำมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่าลืมซื้อกันด้วยฮะตั๋วอาวุธมี29ใบก็ตกลง มันเดือนละประมาณ 7-8 ใบป่ะได้มาเพราะฉะนั้นนี่อีกนานนะกว่าจะได้70อ่ะได้70เมื่อไหร่ก็มีอาวุธมานั้นแหละนะครับ UR ตัวต่อไปที่พี่จะได้พี่น่าจะเอา G-Not UR มาใส่ในทีมก็ G-Not มาก็คงจะใส่แทนเจ้านี่แหละเจ้าโซนิกนั่นแหละเพราะนี่มันไร้ค่าไปแล้วเพราะว่าตัวสายอาวุธเนี่ยเราก็ใช้เป็นเมทัลแบทหรือว่ากระบองเหล็กคิดสั้นไปปลุกความฮึกเหิมในใจ วอ พร้อมไหมพวกเรา พร้อมไหมพวกเรา ความฮึกเหิมฮะเหมือนจะฮึกเหิมคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยสู้นะทุกคนกิกี้มาแล้ว3ทีมที่เราใช้เนี่ยเอาทีมแบบนี้เหรอดูทีมก่อน เอาอันนี้ boost ความไว boost ความไวซุยริวไม่ดีมากกระบองเหล็กดีกว่าส่วนทีม2ทีม3ไม่หวังอะไรครับมาถึงแล้วน่าจะเอาทีม2ทีม3อะยึดโรงงานเลยเพราะว่าทีมพี่ไก่แจ้จัดไอ้หัวหน้ากิวยังไม่มาวะหัวหน้ากิวชื่ออะไรเนี่ยตอนนี้เขาบอกไอ้พี่มาวอแล้วเขาไม่มาเนี่ยนะ นักล่าสมาชิก หัวหน้าชื่อวาสนาเป็นผู้หญิงเหรอครับเนี่ยฉันต้องการคนนำทัพอย่าบอกนะว่าเราจะวอแค่3คนนะเพื่อนบีมแล้วก็ภูริทัศน์ถึงขนาดยกมือไหว้บอกว่าเห็นแก่ผู้เป็นเจ้าอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอชีวิตละเงียบจัดแชทโลกอย่างเงียบไปเล่นเซิร์ฟเวอร์600กันหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเซิร์ฟเวอร์55มันก็เคยคึกครื้นเหมือน600นะตอนนี้มันเงียบกิ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหาว่าพี่บิดเลยครับถ้าพี่จะไปเรื่อยๆ <laughs> คนอื่นเขาไปกันแหม จะไม่คิดให้พี่แก่ตัวบ้างเจอกัน603ยาวๆน้องจ๋าเอามีคนมาเพิ่มแล้วบีทาเก้นดัชมิลสายลมแสงแดดก็มาวะ ดูกล้ามนั่นสิครูชาวต่างชาติมิเทดุมิเทดุมาสู่ไอดีคุณ แต่เป็นร่าง SSR นะพร้อมชิงชัยเข้ามาสนามรบแล้วอีกี้ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเปลี่ยนทีมไม่ได้แต่ว่าเราพร้อมและจัดทีมมาอย่างดีลุยเลยดิทีมแรกเขาไอ JDK พลัง16ล้านลองสู้ดูก่อน JDK เอาทีมนี้แล้วไป16ล้านก็เจอเราได้นะ ไหวเหรอวะดูทีมเราไก่แจ้จัดการต่อสู้จะโหดร้ายจะเป็นอย่างไรครับเอาทีม3เราลงไปก่อนเลยมาก็แพ้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้20คะแนนให้กับทีมครับการต่อสู้มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจีนอสได้เปิดก่อนแต่เลือดเขาโอ้โห ไม่น่ารอด ไม่น่าเหลือ มันไม่น่าเหลืออะไรแล้วในเมื่อเขามีอัศวินขับรถโบ้ไม่เข้าอะไรสักอย่างโล่ยังไม่แตกเลย แล้วก็เตะปับปับปับนี่ซุยริวมี damage บ้างไหมเนี่ยจักรพรรดิเด็กโอ้โห น่าจะ OTK one turn kill ไม่โดนจิงโจ้จิงโจ้ปับปับปับเขาก็ตีเราไม่เข้านะนี่มันกระสอบทรายชนกันนะชัดขอเมดูซ่าอาสรพิษจู่โจมคลั่งโจโจโบ ไม่เข้าเลยวะ โดนฟันไปหนึ่งที น่าจะแพ้ดูจากเลือดแล้วนะแล้วก็ดูจาก damage ที่ทำได้ น่าจะสักประมาณ30 turn ถึงจะตีเขาตาย ดูดิขนาดเกมประมวลผลยังประมวลไม่ทัน JDK Dope JDK นี่ไงแพ้ว่าแล้วเอา20แต้มไปแล้วกันนะมันได้รอบเดียวทั้งนั้นนะ ปั๊บขึ้นมา ได้เด็กปั๊บมายึดโรงงานก่อน ฉันจะยึดโรงงานให้เองด้วยทีมไก่ของฉัน อย่าเรียกว่าทีมเลยครับถ้าเกิดเราเหลือจักรพรรดิเด็กแค่ตัวเดียว จักรพรรดิเด็กยึดให้หน่อยปั๊บเรียบร้อยตีเอาแตกไปก่อนนะเอาทีมไก่เราแตกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปยึดฐานครับ การต่อสู้โหดร้ายมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับแต่การโหดร้ายนี่มันเป็นโหดร้ายของเกเก้โพเด เดี๋ยวเกรวินฉันมาเฉิดฉายแล้วนี่ขอตายแพ้ไปก่อนเนอะพ่ายแพ้ได้20คะแนนให้กับทีมชุบชีวิต ได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝันชุบมาละ G4 โอเคไปกันฐานได้ กันด้านหน้าเลยหัวหน้าจะได้แบบ ทำดีมากเห็นเด่นชัด ยึดไป ยืนยันขอยืนยัน มาละทำคะแนนก่อนด้วยการยึดโรงงานครับเน็ตอะไรเนี่ยไก่แจ้จัด เฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามก็ยึดโรงงานไปแล้วนะฝั่งตรงข้ามยึด3เลยครับ ปัญหาหลักละเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีว่าทีม1เราตีใครได้บ้าง55ล้านเหรอโหไม่น่าไหววะ55ล้านอันนี้54ล้าน ไหวไหมเนี่ยไม่แน่ใจว่า ตอนนี้พี่ไหวหรือยังอ่ะเกรวินใครไวกว่ากัน ขอดูทีมก่อน นี่ตบไก่อยากตบ ขอตบไก่แล้วกันนะเราไม่น่าสู้ไหวครับแต่ทีมอื่นเราขอมาตบไก่นี่แล้วกันมาแล้วครับเกรวินของเกกี้ได้เฉิดฉายแล้วก็เปิดก่อน3ตัวกันเหรอฉันชอบรุมกระทืบแกอยู่แล้วแล้วก็มาแล้วครับบูทลูกแก้วมา8ลูกต่อให้โดนลบก็มีเอามาแล้วลูกเตะทอนาโดใจแกเรฟเข้าที่หลังโอ้โห อย่างแรงแล้วก็มาแล้วคิงแอนจินเสียงแห่งความหวังเต็กตอกเต็กตอกวันนี้มี คิงมาให้สุ่มกันด้วยอย่าลืมสุ่มกันนะเพราะกระบองเหล็กของพี่เข้าที่หัวเข้าที่หน้าโดนไป20ล้านยังไม่ตายว่ะมันแรงไปไหมขอลูกเตะใจเกเรอีกทีนึงสตันโบะเข้าในหัวสตัน2ตัวครับนี่คือการไล่โจมตีโหดร้ายแล้วก็เสียงแห่งความหวังอีกรอบไม่ได้ออกไม่ได้เล่นนะน้องชายฮิวเลือดตัวเองมาแล้วก็เข้าที่หัวของคิงอีกทีด้วยวุฒ3ดาวกระบองเหล็กแบบไล่โจมตีนะครับโดนแค่3ล้าน damage แล้วก็แฟดเฟียวฟ้าวปับปับ เราอย่างรัวหมัดปืนกลยังยืดไปอีกหนึ่งทีรัวแยบแล้วคิงก็เองจินเขายังไม่ได้ออกเลยนะนี่มันกระสอบทรายชัดๆเกรวินทำให้เราออกไวขนาดนี้เชียวหรือขอฟาดกระหน่ำเข้าที่หน้าอย่าอยู่เลยแกป้ม33ล้านติดไม่ยอดท่อแล้วก็โดนซุยริวเขาตีธรรมดาลูกไฟไม่มีอ่ะคิดดูความโหดเพราะเขาไม่มีคอแล้วคอเขาตายไปแล้วหมัดปืนกลยางยืดนี่เหรอแล้วก็เสียงแห่งความหวังของฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรฉันได้เมื่ออยู่ต่อหน้ากีกี้ผู้นี้น้องชายเอาละครับโดนปืนใหญ่คำรามสูญสลายหายไปเข้าหน้าอยู่24ล้าน damage มันไม่ตายวะขอหมัดปืนกลยางยืดตึงนืดตึงนืดหมัดมังกรเหินนภาเวหาปับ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 ทะลุไม่ย่อท่อปับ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 โอ้โหรัวยับครับแล้วก็หมาฟาบ้านแมนเฟี้ยวฟ้าวอีกหนึ่งทีแฟดทานลวงปับปับปับ สะใจจัดเข้าสู่ turn ที่2ใจเกเรเขาหน่อยเข้าที่หลังนะครับ ลูกเตะทอร์นาโดเข้าที่หลังโอ้โห1,300,000 damage ติดทำงานบทขยี้และเสียงแห่งความสิ้นหวังของฝ่ายตรงข้ามมันก็ได้ดังกึกก้องจากคิงแอนจินแล้วก็เข้าที่หัวเข้าที่หน้าอยากโบม50ล้านติดไม่ยอดทอแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดใจเก เร่ เข้าที่ท้ายทอยแล้วมาแล้วครับคิงเอนจินฮิวรัวๆเอาให้เลือดมันเต็ม20หลอดไปเลยน้องชายสะใจจริงครับวอลแรกของซุยริวเกริวมาแล้ว โป หน้าหันมันเสียตรงติดไม่ยอดท้อนี่แหละแฟดเฟี้ยวฟ้าวครับลูกไฟ10ลูกอะเนาะ ลูกไฟมันเหลือๆน้องเหลือๆแล้วก็ King Engine เอาอีกทีเอาให้เลือดล้นๆลูกไฟกระจุยกระจายน่าจะเป็นกระบองเหล็กคิดสั้นของเราที่ได้ปิดเกมนี้ฟาดกระหน่ำเข้าที่หัวเข้าที่หน้ายู่ ยังไม่ตายเหรอ อึดไปไหนวะเนี่ยขอปืนใหญ่คำรามยิงดาวหางระเบิดเถิดเพลิงฉีดเข้าที่หน้า8ล้าน damage หายไปจนได้ <laughs> สั่งสอนให้รู้สำนึกกันซะบ้างว่าอย่ามาเจอกับไนท์แมร์ วาสนาพี่เจ๋งไหมน้อง พี่ตบมันยับเลยวาสนา <laughs> อยากบู๊ต่ออยากเจอคนที่พลังมาพอกันเจอนี่หน่อยไหม มันมีฟินิกแมนว่ะ จะรอดไหมเนี่ยพี่อะ ฟินิกแมนพลัง51ล้านลองบู๊ดูแล้วกันนะ ไหวไหมวะ หลบไหม มันมีฟินิกแมนคอยชุบด้วย ประมาณแบบนี้เข้าไปดิขอบู๊หน่อยแล้วกันกีกี้สู้ตายกิวอนี้ฉันขอเป็นแนวหน้าที่จะอัดแกแล้วเขาไวกว่าเวรกรรม แล้วซุยริวเขาอย่างไวเลยเวรกรรมแล้วคราวนี้โอ้โหทำไมเกลือของความไวขนาดนี้วะกีกี้อย่านะอย่าทำอะไรกีกี้ผู้นี้นะขอร้องแล้วกีกี้ก็โดนครับลูกเตะทอหน้าโดใจเกเร่เข้าที่ท้ายทอยโอ้โหติดไม่ติด stun ไปก่อนครับแล้วไอ้ซุยริวเขาหมัดปืนกลยางยืดแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดใจเกเร stun อีกปะเนี่ย โอ้โห stun ไป2ตัวแล้วก็ King Engine เสียงแห่งความสิ้นหวังเดี๋ยวมันเหมือนที่เราอัดไอ้ turn เมื่อกี้เลยแต่คราวนี้เราเป็นฝ่ายโดนครับเขามีแฟดมาแล้วขอบล็อกลูกไฟหน่อยก็แล้วกันแฟดทะลวงออกมั้งดิเฮ้ยอย่าไปยอมเขาดิวะเราก็มีเกรวินใจเกเรขอฮิวเลือดขึ้นมาก่อนแล้วก็มาแล้วฟาดกระหน่ำเข้าที่หน้า2เป้าหมายโดนไป11ล้านครับ11ล้านนี่เหรอทำไมเบาจริงอ๋อมันเป็นแค่ไล่โจมตีนะขอฉันออกบ้างได้ไหม ใจคอจะไม่ให้พี่เดออกโจมตีบ้างเลยน้องชายโอ้โหเล่นรัวๆเลยว่าคิงมันคิง อย่ากันนั้นเลยนะอย่าพึ่งนะคิงหยุดตรงนั้นก่อนให้ฉันได้หายใจ พักหายคอกันซะบ้างโอ้โหโดนหมัดปืนกลอย่างยืดอาวุธ3ดาวอีกหาย เดี๋ยว โอ้โหยังไม่ได้ออกเลยพี่ ตายหมดทีม What โอ้โหกระบองเหล็กกว่ามึงจะได้ออกฟาดขอลดเลือดเขา200ล้าน200ล้านยังไม่ตายอีกหมัดปืนกล อย่างน้อยฟินิกซ์ให้มันเลือดน้อยไปก่อนแล้วก็ปืนใหญ่คำรามกึกก้องเขาไม่ตายแล้วเนี่ยไม่ได้ออกเลยเนี่ย โอ้เปิดก่อนได้ปูดจริงๆฮะเอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ อันนี้ของแท้ทำไมไม่เชื่อคำพูดของบอลทองนะความจริงเนี่ยมันใช้สูตรการอันนี้ได้เขาเรียกว่าอะไรนะข้ามเวลา Time Stone คือออกเกมเข้าใหม่แต่เราจะไม่ทำแบบนั้นมันเป็นการโกงกันเกินไปเราสู้ไปเลยครับข้ออ้างฮะคือออกไงก็แพ้อยู่ดีเรา return กลับมาแล้วขอเอาคืนหน่อยแต่ว่าไม่ได้ออกเนี่ยเพราะเกรวินเขาไวกว่าใจเก เร่เข้าไททอย13ล้านแล้วก็หมัดปืนกลกระบองนี่กระสอบจัด ไม่ออกสักทีแล้วก็โดนใจเกเร่เข้าที่หลังเข้าไททอยแล้วก็มาละคิงเอนจินเขานี่มันภาพเหมือนที่เราอัดไอทีเมื่อกี้เลยแต่ครั้งนี้เราโดนอัดชัด อะไรวะเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยโดนสมายแมนฮิวมาอีก มันน่าอายขนาดไหนโดนสมายแมนตบ คิงเอนจินรัวๆเลยเอาสิฮิวให้เลือดล้นไปเลยน้องชาย มาขนาดนี้เลย จะทำอะไรพี่ก็เถินหมัดมังกรเหินนภาอุ3ดาวปั๊บปั๊บปั๊บซุยริวมันก็ยังคงแรงอยู่นะอุ3ดาวนี่มันรัวยับเลยนะ เราได้ออกว่ะเฮ้ย ไม่ได้ออกดิโดนสตันเจริญแล้วกระบองเหล็กกระสอบทรายของแท้ อ้าวได้ออกก็ฟาดกระรามเข้าที่หัวขอไปสักศพหนึ่งได้ไหมขอแรงๆ11ล้านเป็นแบบไล่โจมตีไอตีธรรมดาโดนสตันไปแล้วแล้วก็ฉีดเข้าที่หน้าครับหน้ายู่กระบองเหล็กกีกี้โดนไป2ล้าน damage ฟินิกแมนเขาจะขโมยอีกแล้วเหรอฉันเหลือตัวเดียวแกขโมยฉันไม่ได้หรอกนะฟินิกของ M2 ทำอะไรฉันได้ล่ะเฮ้ฟินิกของแกก็ได้เป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้นเมื่อฉันเหลือแค่ตัวเดียวเนาะมาละ turn ที่3ครับโดนเข้าที่หลังครับไม่เข้าที่หัวเข้าที่หน้าแต่เข้าที่หลังโอ้โหเกรวินใจเกเร400,000 damage ติดชำนาญบดขยี้แล้วก็หมัดปืนกลสาหัสไปหนึ่งทีเลือดเราเยอะอยู่เนี่ยเฮ้ยกระบองเหล็กอยู่นานนะตัวเดียวเนี่ยเลือด5หลอดโดนเข้าที่หลังรัวๆเลยเลือดตอนนี้ยัง5หลอดอยู่แต่ stun อย่างเงี้ยไม่ได้เล่น stun จนกว่าจะตายและคิงเอนจินติ๊กตอกติ๊กตอกเข้ามาแล้วก็มาแล้วสมายแมน heal เลือดจนเต็มทุกตัวแล้วมั้ง ป่านนี้เลือดเต็มแล้วมั้งหมัดปืนกลไปอีกหนึ่งทีคิงเอนจิน นี่คือแบบยื้อชีวิตรอความตายปะเนี่ย จะจบชีวิตฉันเมื่อไหร่หมัดมังกรเหินนภาเวหาปั๊บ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 คุยเราอึดนะเนี่ย ลด turn ละหลอดอ่ะอยู่ได้กี่ turn อยู่ได้อีก3 turn ไม่น่าจะรอดแล้วเหลือใน turn นี้แหละ <laughs> turn นี้เกเก้ผู้นี้น่าจะไปสวรรค์ฉันดีใจที่จะได้ไปสวรรค์ขอเอาไปด้วยอีกสักศพหนึ่งแต่ตีเบาขนาดนี้เอาใครไปได้วะ4 ล้าน มันเป็น damage ไล่โจมตีเพราะว่าตีจริงๆมันตีไม่ได้มันโดน stun น่ะโดนฉีดหน้ายู่อีกโอ้โห6.8 ล้าน เลือดเหลือหลอดเดียวครับฟินิกแมนฟินิกดิ่งเวหาขโมยกีกี้บ้อม800,000 damage เลือดยังเยอะอยู่สมายแมนตีฮิวอีกแล้ว เข้าสู่ turn ที่4 turn ที่4ก็โดนเปิดด้วยลูกเตะทอร์นาโดใจเกเรเข้าที่หลังโอ้โห1,300,000แล้วก็ซุยหมัดปืนกลอย่างยืดเลือดเราเพิ่มมานะฮะ2หลอดดูซิว่าเราจะโดนจบเกมใน turn นี้ไหมโดน stun อีกครับ1,700,000 damage แล้วก็คิงเอนจิน boost damage boost ความไว boost เลือดฝ่ายตรงข้ามมาติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็เกรวินซุยริวยังไม่ออกนะ อันนี้เป็นไล่โจมตีของสมายแมนแล้วก็ซุยริวหมัดปืนกลยางยืดตึงเลือดตึงเลือดคิงเอนจินเสียงแห่งความหวังเมื่อไหร่จะเลิกฮิว เลือดเต็มหลอดแล้วพี่ ใจคอจะไม่ให้ผมได้หายใจบ้างเหรอหมัดมังกรเหินนภาปั๊บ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  critical ไม่น่ารอดหมัดปืนกลยังยืดเรียบร้อย นี่ทีมหลักของฉันนะ ทีมหลักของฉัน ยังแพ้เละเทะขนาดนี้ ไม่สามารถเอามันไปได้แม้แต่ศพเดียวสมแล้วที่เป็นกระสอบทรายสายฟรีถ้าเซิร์ฟเวอร์603ยังเล่นสายฟรีอยู่จะรอดไหมเนี่ยนะฮะแต่ว่าการต่อสู้ของเราคิดว่าเราจะชนะนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจบอาจารย์น็อตได้แน่นอนอาจารย์น็อตพลัง100 ล้านอะทีมเนี้ยเอาดิแล้วก็อยู่แถวหน้าซะด้วยน้องชายมันชนะอยู่แล้วเรา8ทีมอะเดี๋ยวมาอัปเดตนะตอนนี้ขอไปทำงานก่อนบิดหมดปลอก